งั้นเตะเราไงเตะตอนเย็นไงเราไม่ว่าง
อืม อันนี้ออก แค่อ่านไลฟ์สด อะไรของใครนี่พี่เอาออก
นั่นนี่
เอาออกอย่างเนี้ยจะเอาโทรศัพท์หนีบไหน
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับชูลูอีสานแมคโครซิ่งครับวันนี้ก็อยู่ที่ทีมงานตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับวันนี้วันแรกเลย ที่มีเวลาครับ ก็อยู่กับ อาจารย์ สนหลอด น้อย ก็ฝากไปติดตาม ช่องอาจารย์สนด้วยนะครับ อาจารย์สนแมคโครซิ่งครับ เพิ่ง ดันนิดหน่อย นี่ครับเขาอยู่นี่เลย สวัสดีคนดูสี่สิบคนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม
ไม่ได้เปิดเสียง
โอ้โหเราทำอะไรเฮ้ยใช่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  ไม่ใช่อย่าเบิร์นไปหน้าอะไรนะ <laughs> ก็อยู่กัน
นี่ปิดเสียงทำไม
นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดไฟด้วย
เอฟ ซี จันชูครับสวัสดีครับผม ภาพไม่ค่อยชัดชัดไหมครับ
เปิดไฟด้วย เปิดไฟด้วย
สด
ไฟนี่นะไฟนี่
เอาโทรศัพท์เราปิดเพลงนี่พี่เปิดโทรศัพท์พี่เลย โทรศัพท์อะไร
มันลืม ไม่ได้ยินนี่
ไม่มันแชร์เน็ตไง มันก็เลยช้า สวัสดีคนดูห้าสิบคนนะครับ อาจารย์กล้อง มืด
พี่เปิดบลูทูธยัง
มัว กล้องลาย
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ปิดเลย
มันติด ติดฝั่งนี้ ติดไอ้บลูทูธน้อย
ปิดเลย
อืมหายเงียบ
ปิดเลย กล้องลายไหมครับไม่ค่อยชัดจานเน็ตไม่ดีอ๋อ
ไม่เปิดประตู ของเขาเองครับ
ดี ดีอ่ะ ดีตัวดีนะครับหน้า นี่อยู่กับจารย์สนนะครับ เอา ชัดยังครับชัดยังครับ กระตุก อ๋อ ผมก็โอ้เน็ตกระตุกว่ะ กระตุกดูได้ไหมครับ ดูแบบ เผินๆได้ไหมครับ เน็ตไม่ค่อยแรงด้วย ไม่ชัด ไม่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 
นั่นนี่ไป
ฮะ
เอาโทรศัพท์พี่สนไปเชื่อมต่อ
นี่บอกหกหกเลยบอก
นี่ ไง ของลุงอะไรบีทีบ่ ใช่ไหม
ชัดแล้วครับเออเห็นไหม
เออก็นี่ไงกำลังเชื่อมต่อ
ฝากฝากด้วยนะครับนี่ช่องจานสนนี่ จานสนแมคโครซิ่งครับนี่เขาไม่ธรรมดานะบุคคลนี้ ภาพไม่ชัดครับแต่หน้าจานสนเป็น มาริโอเลย <laughs> แบบไหนนี่
แบบไหนเนาะ
จานชู จานสนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดี
สวัสดีครับ
ติดตามด้วยนะครับ โอ้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานเลย ขอบคุณ เอฟ ซี มากครับที่เข้ามาติดตามแล้วมาดูตลอดนะผมก็ นี่ครับซ่อมรถ ซ่อมรถอยู่ ซ่อมรถอยู่นี่แหละ อยู่
สามคนเลยนะครับทั้งวันเลย
สามคนครับจานสน จานเหลาผมครับ การเปลี่ยนแปลงทางช่อง แต่อะไร ช่อง ตอนไหนครับ วันนี้ซ่อมบำรุงแมคโครเสร็จ เกือบหมดหรือยังครับนี่ครับคันสุดท้ายแล้วครับเกือบหมดแล้วครับ ถ่ายเตรียมงาน อะไร เตรียมลงงานที่ไหนครับจานเตรียมไว้เฉยๆครับเผื่อมีงานปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาก็ไปนะครับ ชื่อช่องอะไรครับอาจารย์สนแมคโครซิ่งครับ นี่บุคคลนี้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ชัดครับอาจารย์ครับก็เน็ตตรงนี้มันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
ติดชายแดนครับติดชายแดน
<laughs> ชายแดนภาคใต้ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย ผมก็ ไม่อันนี้นะเดี๋ยวดูก่อน ชื่อช่อง จอมโจร ชื่ออะไรครับ <laughs> ไม่ใช่ กำเอ้ยไม่ใช่ชื่อช่องจอมโจร
จำเลย
จานสนพาลุย จานสนไมโครซิ่งครับ ง่ายๆครับเหมือนผมครับ
อาจารย์ครับจะอยู่คู่กับอาจารย์เลย ช่องไม่ต้องเปลี่ยนมากเยอะ
อาจารย์สน ไมโครซิ่ง หืมไมโครชัย
อ่า
อาจารย์สนไมโครซิ่ง
ลงลงลงได้กี่คลิปแล้วครับผม เพิ่งสมัครวันนี้ครับพี่ ตาชายไปไหนตาชายไปส่งรถครับ มือมือไปไหน ตาชายไปไหนตาชาย รถพี่ ยับหรอ
สวัสดีครับผมอยู่กับ เจสันรัมซิ่งนะ ไม่ติดตามเจ็ดคนแล้วนะพี่
วะ
ผมเล่นเลย <laughs> คลิปเดียวเจ็ดคน <laughs> บาย ขอบคุณครับผม เอออาทิตย์เบาๆหน่อย เออมึงจะอายะอาเยงอะไรนั่นแหละ
ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ
รอปรำรวยเลย เรียนสอง
ช่วงนี้ไม่มีงานเลยครับ ช่วงนี้งานมีอยู่ครับ แต่รอรอ ไปโรงงานใหญ่ครับ เช็ครถรอครับ น่าจะสามสี่วันได้จะลงงานใหญ่ครับพี่
วิญญาณ เราฝากช่อง ร้านผมนะ
โอ้ครับพี่ต้นอยากได้ปนปรังไหม
อาจารย์ชายวิทยารถแมคโครครับ
อ่ะ อืมอืมอืม
เอ้ยไม่เจียอาจารย์ชัย ไม่เจียอาจารย์ชัย
ฮะ
ไม่ได้เจียอาจารย์ชัยตัว
ธรรมดา นี่จะคอมเมนต์เยอะ
อยากเห็นอาจารย์สนกับอาจารย์ชูดวลฝีมือกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ
โอ้ ของพี่แรงจริงดูอะ
ให้เปิดเบ
ฮะ เป่าสุดแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เห็นเลยครับ
ถอนครับพี่น้องถอน อ่ะป๋า
อาจารย์ชูไม่กล้าโดนกับผมหรอกครับ ว่าผมนอนหลับก่อน
โอ้ยเจ้า
อืม ด่าอาจารย์ชายให้หน่อยครับผม เราน้อยเมาแล้ว เราน้อยเมาแล้วยัง ยังครับยังครับ
ยังครับแค่นั่งเซเซเฉยๆครับอ่าฮะ ไอ้หนุ่มสุรินทร์เนี่ย
ไม่เมาครับไม่เมา วันนี้เหนื่อยทั้งวัน ไม่เคยเล่นใหญ่แล้วเนาะ จับเลย
ใหญ่เลย คือมาไล่บางตองใหญ่เนี่ย
ฝากติดตามฝากติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ
จานสนแมคโครซิ่ง
อาจารย์สนแมคโครซิ่งครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปฝีมือฝีมือชนกันกับอาจารย์ชูเลย
อย่ามาเก่ง
นี่ เขาอยากดูไง
ผมไม่เก่งเหรอครับ
เออ พี่ก็ไม่เก่งไง
ผม เดาคันแค่คัน
ครับสวัสดีครับเหลาสวัสดีครับเหลาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ รีบรีบยก ครับ ตาเหลา เดี๋ยวอาจารย์ชาย
จะซื้อให้บอ
จะมา จะมาอีก สมทบอีกโอ้สวัสดี
หมดแล้ว
มาเลย
อ่าฮะ
อยากเห็นอาจารย์ชูอาจารย์สน ว่าใครจะดึงสโลป สวยกว่ากันครับ พอๆกันครับ ไม่ได้กลัวหรอก
คือกันนี้
อีกคนหนึ่งก็ห่างไปแค่นี้อีกคนหนึ่งก็อยู่งี้ไง เดี๋ยวจัดให้ดูครับ วันนั้นในพีลาเนี่ย เกิดมาซ่อม ฝากสวัสดี พ่อเก่งด้วย ครับผมครับผม ช่องใหม่สันสนไมโครซิ่งครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
คือเกือบร้อยนะ ล้านแล้ว
สวัสดีช่างเก่ง
โอ้เห็นคนเมาก็ตายแต่คนเมาเนาะ
หาเมียหาเมียให้เราด้วย ครับผมโอเค หาที่โสดยังไม่ได้เลยครับ
อย่าว่าเลยพี่หาทางกลับบ้านยังไม่เจอเลย
พี่เก่ง ไอเราได้เมียแล้วเด้อ หาที่โสดยังไม่มี
อะไรเยอะ ใครเยอะ
น้องมะนาวถ้ามีงานไปด้วย ไหมครับ น้องมะนาวไม่รู้นะครับ ว่าเขาจะให้ขับหรือเปล่า พี่เก่ง ไอเราได้เมียแล้วสวยด้วย ไม่มีสินสอด เขาไม่ให้มาหรอก ไม่มีตังค์ไปไง
เออ
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่เก่งเหรอ
อืมบอกพี่เก่งแล้วว่าไอเรามีเมียแล้วเนาะ
อืม
จะมีตังค์ที่ไหนไปแต่ง
ตอนไหนอ่ะ
รอ รอพี่รอ
รอพี่เก่งไปสู่ขอให้
เออรอพี่เก่งเนาะ
โอ้ยยับ อะไรแล้ว
จะบอกยับแล้วพี่เก่ง
อืมอืม
ร้องไห้แล้ว ดีครับจานชู
พี่ฟังอะไร ลุง
ชอบยังไง
โอ้ยเวทีเลย
ถ้าเรามีเมีย ต้องเคลียร์กับ เท่าแก่ก่อน <laughs> ฮ่าฮ่า สวัสดีครับจานชูพี่เหลา
สวัสดีครับผม
สนุกสนานกันเชียว
อ๋อแต่ว่า
บอกดีมันมีแล้วครับ
ฮะ
บอกแล้วว่ามีแล้วครับ
ตรงไหนอ่ะ <laughs> พี่สนเนี่ย สวัสดีครับพี่สนมีเมียน้อยครับ
กลับมา
<laughs> อาหยอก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  ไม่รู้แกจะหาหรือเปล่านะ <laughs> แต่จานชูนี่มีแน่นอนเอ้ยใช่ไหม
นี่นะ
<laughs> เดี๋ยวเราเชื่อได้หมด
อ้าว สนมีเมียน้อยฮะ <laughs> ไม่มีครับ เราพูดเราหยอกเล่นครับ
หยอกเลยนะครับ <laughs> อย่าไปเอาจริงๆนะ
ไม่มีหรอกพี่เก่ง เราหยอกเล่น
เอ๊ะ <laughs> หรือว่าจะจริง <laughs>
พี่เก่งลงมาตอนไหนเนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมขี่ไม่ค่อยได้เลย ว่ายกเครื่องใหม่ พี่เราไปงานแล้ว เรามายังเรายังไม่เมาครับ พี่เหลาแปลงร่างแล้วยังยังยัง จริงหรือเปล่างานคาราบาว ได้ยินได้ยินแว่วๆฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีพี่ไม่มี ผมรักครอบครัวพี่เก่ง บอกให้เราตัด บอกให้เราดันครับ ขอบอยเราเต้นให้ดูหน่อยครับ
เอาด้วยนะ
ทำอะไรลุง ไอ้ลุงสนลุงชู
เต้น
ให้ทำอะไรอะ
เต้นก่อน
<laughs> โอ้พี่เก่ง ไม่มีใครหรอกพี่เก่ง
เอาลุงเก่งก่อนทีครับ
อาจารย์ถูกอาจารย์ชูถูกหวยร้อยหนึ่งครับ บอกให้พี่เหลาเต้นให้ดูหน่อยครับ
<laughs> จะสามีเป็นไงอ่ะ <laughs>
เต้นน้อยเหรอ
อืม
อ่ะ โชว์เสร็จมาแล้ว
แข็งหมดแล้วเฮ้ยต้องกลับกล้องดิเดี๋ยวให้อาจารย์สนโชว์ฝีมือ ไอ้สน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถือเอง
ฮะ
เดี๋ยวไปถือเอง
เดี๋ยวไปโชว์ลีลาไป
ไม่รู้นะ
โอ้ไปชู ไอ้เนี่ย น่าจัดแล้วจัดแล้วจัดแล้วพี่น้องจัดแล้ว มาหมดเข้าสองคนแล้ว
แต่ดิส่วนหรอวะ
ฮะ เอ้ยมาหมดโจจานสนให้เด้อบัด
ด่าเลยไม่เอาเว้ย
เออ เออจานชูโจลังระบบตาระบบไหนครับ
โง่เลย
ได้อยู่
ไหนเราก็อยากดูเราเต้นไง
ฮะ
อยากดูเราเต้นเหรอ
ก็วันนั้นไง เต้นไม่ออกโลกแม้แต่เดินไปอาบน้ำยังจะ ไปไม่ไหวอยู่พี่น้อง
ครับเพื่อน Happy Birthday เรา ฮ่า
ครับขอบคุณครับผม
ครับจ้ะ ครับ
ขวา หัวเราะชอบหัวเราะเลย
ฮะ
ขอบคุณครับที่ Happy Birthday เหล่าน้อยครับเหลาขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
อ่า
ก็
ยืนยังซีพี่เก่ง
อืมอย่าว่า
พี่เก่งเล่าหมด หัดเอทีมีไหมเนอะพี่
อืมอย่าว่ายืนเซเลยพี่ คลานไปไหนโตยังได้อยู่ นี่นี่นี่ต้องดูคนนี้ นี่นี่นี่ หมุนหมุนหมุน นี่ กินอย่างเดียว
อดข้าวครับ ตั้งแต่เมื่อคืนวันเกิดเหลาไม่ได้กินข้าว
หัวหน้าเผ่าโรฮิงญาครับ <laughs> เอ้ยนั่นไง
จบเลย มา
มือมือมือเจอเหรอ
เปิด จบแล้วตามปีเลย
จบแต่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้
อาจารย์สนมือแท้อ่า
พี่เราหมดแล้วทำไง
ครับ stream นี้ผมก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะ stream
นะ
อะไรนะครีมครีม
ครับสำหรับเตรียมนี้ผมไลฟ์สดแค่นี้เด้อครับ พอเหมาะพอควรครับ เมียโทรมา งานเข้าเลยครับ บายบายทุกคน